ผมตั๊กบริบูรณ์ครับ ในชีวิตของผมทำมาแล้วหลายบทบาท ทั้งนักแสดง พิธีกร ตลก และบทบาทใหม่ในวันนี้ นายหน้าประกันภัย ได้ยินคำว่านายหน้าคุณอยากจะกดข้ามเลยใช่ไหมครับ <laughs> เอาเป็นว่านะฮะ ผมขอท้าทุกคนนะครับ เรามาดูชีวิตของผมต่อจากนี้ คุณจะได้รู้จักคำว่านายหน้าประกันภัยมากขึ้น
อันนี้เป็นเอกสารสัญญาของคุณตั๊กนะครับ
อ๋อ
จากศรีกรุงโบรคเกอร์
ซึ่งก็หมายความว่าต้องเซ็นหมดเลยเอกสารนี้
ถูกต้องครับผม
สวัสดีค่ะคุณตั๊ก
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปหาเฮียศรีกรุงนะคะ
สวัสดีครับ โอเคครับ
ค่ะ เชิญด้านในค่ะ
สวัสดีครับเฮียศรีกรุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ออฟฟิศใหญ่โตมากๆเลยนะฮะเฮียเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ สามสิบกว่าปี ตอนนี้เรามีพนักงานอยู่ สี่ร้อยกว่าคน สามสิบ สาขาทั่วประเทศ เรามีนายหน้า สองหมื่น กว่าคน มีลูกค้า สี่แสน กว่าราย
โอ้โห
ปีหนึ่งปีหนึ่งเรามียอดเป็นพันล้านนะครับ ปีที่ผ่านมาเรามียอดขาย สองพันสามร้อย ล้านครับ
สองพันสามร้อยล้าน
ครับ ครับ บริษัทเราเติบโตขึ้นทุกปี นายหน้าก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนะ ตั้งมานี่มา
ครับครับครับ
นี่คือ top sales ของผม ปัจจุบันนี้เนี่ยมีรายได้เดือน สี่แสน กว่านะครับ
โอ้โห รายได้เยอะมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
เฮียฮะ มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเลยฮะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถึงได้เงินเยอะครับเฮีย
ง่ายสิเหมือนไม่ต้องลงทุนเลย เงินค่าสมัครสองร้อยบาทก็เป็นค่าประกันอุบัติเหตุไปในตัวเลยครับ นอกจากได้เงินยังได้ส่วนลดประกัน มีคนคอยเป็นที่ปรึกษาคุณ แถมยังมีการอุบัติเหตุให้อีกหนึ่งแสนครับ
ค่าสมัครหลักร้อย แต่ได้ประกันคุ้มครองหนึ่งแสนบาทด้วย โอ้โห
อยากลองไหมครับคุณตั๊ก
ไม่ต้องลองแล้วฮะ เอาเลยครับเฮีย
สมัครเลยครับ สมัครในเว็บได้ทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้คือเว็บไซต์เรานะฮะ
อืม
อันนี้ก็ไปสมัครครับ
เฮียครับ ยืมปากกาหน่อยครับผม ไม่มีนะฮะ อ๋อ
อ่าหยิบเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม ได้แล้วครับเฮีย เฮียครับ แล้วผมจะเริ่มอบรมได้วันไหนครับผม
เรามีตารางอบรมทุกวันเสาร์ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นเลย
สะดวกจริงๆฮะ งั้นวันเสาร์หน้าผมมาเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กครับ
สวัสดีครับคุณศรีกรุง
นี่คุณจอยเป็นวิทยากรอบรมติวสอบบัตรในหน้านะครับจอยช่วยดูแลคุณตั๊กแทนป้าหน่อย
ได้เลยค่ะป้า
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
วันนี้นะคะเรามีเพื่อนร่วมคลาสสุดพิเศษนะคะ ที่จะมาร่วมคลาสกับเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนร่วมคลาสของเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมตูนบริบักษ์ตั๊กบริบูรณ์นะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ที่ศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ เราจะมีหัวข้ออบรมอยู่ สี่ หัวข้ออบรมหลักๆนะคะ คือหัวข้อที่หนึ่งค่ะ หัวข้อ first step ค่ะ หัวข้อที่สอง หัวข้อ non motor ค่ะ หัวข้อที่ สาม next step ค่ะ และหัวข้อที่ สี่ หัวข้อติวสอบความรู้เพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยค่ะ โดยหัวข้อแรกนะคะ first step
โอ้โห นี่เขาเรียนจริงจังกันน่าดูเลยนะเนี่ยที่เนี่ย พี่พี่ พี่ทำงานที่นี่มานานแล้วหรือยังเนี่ย
ผมก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันครับติวครบหมดแล้วกำลังจะสอบครับ
อ๋อ บ้านพี่อยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ผมก็เลยเลือกที่สำนักงานใหญ่เนี่ยครับแต่ตามจริงแล้วเนี่ยเราจะเลือกเรียนที่สาขาไหนก็ได้นะครับเพราะมีทั่วประเทศ
อืม เออพี่ฮะ
นะ
แล้วอย่างกับการที่เรามาเข้าคอร์สอย่างเงี้ยต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไหมเนี่ย
ก็แค่ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับก็ถือว่าเป็นค่าอาหารค่าเครื่องดื่มตลอดการประชุมครับ
ก็เหมือนกับไม่ได้เสียอะไรเลยนะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ดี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 
สวัสดีครับนาทีจากศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ อะไรนะครับ อ๋อ ครับ ถนนบางนาตราดเดี๋ยวนะครับ ครับถนนบางนาตราดเรามีอู่ครับเลยไบเทคบางนาไปนิดเดียวครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับหรือว่าพี่จะเข้าดูรีวิวอู่ก็ได้นะครับที่ Facebook Fanpage We Can Fix ครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
มีอะไรป่ะครับพี่
อ๋อลูกค้าโทรมาขอคำแนะนำเรื่องอู่นะครับเราก็ต้องให้คำแนะนำเรื่องอู่กับลูกค้าไป
โอ้โห ช่วยเหลือครอบคลุมจริงๆนะครับ
ครับเราดูแลลูกค้าแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่สำนักงานลูกค้าสามารถโทรเข้า call center ของศรีกรุงโบรกเกอร์ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือถ้าลูกค้าจะสะดวกทางออนไลน์ก็เข้าชมทางเว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ได้หรือจะเข้าทาง Facebook Fanpage ศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ได้นะครับ
ครอบจักรวาลมากๆเลยนะครับพี่
ครับ
อืม
สวัสดีครับ อะไรนะครับประกันยังไม่มา พี่เกิดเหตุแถวไหนครับ ครับ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมช่วยประสานงานกับฝ่ายบริษัทประกันภัยให้ครับ ครับครับครับ สวัสดีครับพี่รถลูกค้าทะเบียนหนึ่งไก่เรือสามสี่สองศูนย์ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่สำรวจภัยได้ออกไปหรือยังครับ น่าจะไปถึงที่เกิดเหตุภายในสิบนาทีนี้ใช่ไหมครับ ครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ไปไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ ครับไม่ต้องตกใจนะครับอย่าหนีนะครับ ครับให้พาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ครับผมกำลังจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ รถของพี่มีประกันภัยชั้นหนึ่งไม่ต้องกังวลใจนะครับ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 
พี่ต้องดูแลกันแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับหน้าที่ของเราต้องเป็นที่พึ่งของเขายามเขาเกิดเหตุได้ครับ
พี่นี่โคตรเท่เลยอ่ะ
ครับไปกันไหมครับคุณตั๊ก
ไปพี่
คุณวินครับ คุณวินครับ เป็นยังไงบ้างครับ
คนเจ็บต้องรับการผ่าตัดเพราะกระดูกหักครับ ตอนนี้ผมรอทำประกันและญาติของเขามาครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับคือกรมธรรม์พรบและกรมธรรม์ประกันภัยชั้นหนึ่งซึ่งมีวงเงินรักษาตัวคนเจ็บสูงถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้ศรีกรุงโบรคเกอร์ ผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ด้วยความยินดีครับศรีกรุงโบรคเกอร์พร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกๆกรมธรรม์อยู่แล้วครับ
คนนาทีครับ
ครับ
ลูกค้าได้โชคดีมากๆเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะพี่
ใช่ครับ
ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยจ่ายให้ทั้งหมดเลยอ่ะคนเจ็บก็ดูแลคนขับก็ไม่ต้องกังวลด้วยนะครับโทษนาที
ใช่ครับ เคสนี้ยังโชคดีนะครับเคยมีลูกค้าขับรถชนคนตายจะเป็นคดีอาญาจะต้องถูกตำรวจคุมตัวไปโรงพักทางศรีกรุงโบรกเกอร์ออกเงินค่าประกันตัวให้ก่อนเลยครับเรื่องนี้ต้องช่วยให้เร็วที่สุดนะครับเพราะคิดว่าคงไม่มีใครอยากติดคุกติดตารางใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอาชีพนี้นะฮะเหมือนกับเป็นฮีโร่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณจริงๆนะฮะโค้ชนาที
ครับผมด้วยความยินดีครับ
ครับ อ่า เออ
เป็นไงบ้างครับคุณตั๊ก
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีเลยนะครับวันนี้นะครับเฮียครับผมเองนะฮะมั่นใจว่านะครับทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักกับอาชีพนี้มากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ
แล้วรู้สึกยังไงนะครับหลังจากที่ได้เรียนรู้การเป็นนายหน้าครับ
มันผิดจากที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะฮะคือผมรู้สึกว่าที่เนี่ยมันมีมากกว่าคำว่านายหน้าขายประกันนะครับเฮียขอบคุณเฮียจริงๆเลยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
แหมวันนี้เฮียหน้าตาสดชื่นเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่ผมหรอกคุณเองก็สดชื่นเหมือนกัน เพราะผมดีใจที่เห็นทุกคนมีอาชีพมันคือความสำเร็จของทุกคนทุกคนมีรายได้เรามีสาขามากมายรองรับพนักงานล่าสุดเรามีสาขาที่ปัตตานีเราก็เปิดแล้วนะ
ครับ
เราช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างทั่วถึงเราจะไม่หยุดอยู่กับที่แค่นี้ มันทำให้ผมภูมิใจ และมีความสุขมากครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับเฮียครับ
ยินดีครับยินดีครับครับ
เป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะที่ได้มาลองเป็นนายหน้าขายประกันที่นี่ทำให้ผมนะครับเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆและยังทำให้ผมนะครับรู้ว่าอาชีพนี้รายได้มั่นคงแถมยังต่อยอดได้อีกด้วยนะครับ ถึงผมจะเพิ่งเข้ามาเป็นส่วนร่วมได้ไม่นานแต่ผมเองก็รู้สึกถึงความจริงใจของที่นี่ และนั่นแหละครับทุกคนต่อจากนี้นะครับผมจะมีอีกหนึ่งบทบาทก็คือนายหน้าขายประกันภัยของศรีกรุงโบรคเกอร์ ศรีกรุงโบรคเกอร์ช่วยคุณได้ เชื่อตั๊กสิครับตั๊กทำได้ คุณก็ทำได้ครับ